สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ ลูกชายคนโตค่อยเข้าไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่คนโตที่คนกลาง คนเล็กคนเล็กคนเล็ก พี่กินี่เป็นคนรอง เพราะพี่กิมาก่อน อะไรเร็วไปดูที่ไปดูบ้านเราที่ เป็นยังไง เคยเห็นบรถสิบล้อ มาเร็ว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  มาเร็วเร็วเร็ว พูดนะ <laughs> จรวดจรวดทางเรียบ มาเร็ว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  ไปเร็วเร็ว โค้งมา โอ้ยเชือกหลุดมือแล้วไปแล้ว อย่าเล่นกันแรงหยอกกันอีกแล้วโอ้ย อาบน้ำอีกแล้วมาแรง อย่าลงบ่ได้ มา ตรงนั้นน้ำไปบ่ได้รู้นะคิดอะไรอยู่ อย่า ไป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 เร็ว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  ไปไปกินน้ำกัน ค่อยรู้ว่าเจ้าเห็นน้ำเจ้าจะโดดใช่ไหม บ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวไปเอาน้ำให้กิน เอออยู่นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวไปน้ำก่อน เปิ้ลเล่นกันเหนื่อยแล้วก็โอ้ยหิวน้ำมาทีนี้นี่ โอ้โห นู่นน่ะ พี่โคกพี่โคก โคกเร็ว โคก เดี๋ยวจะแกล้งพี่โคกสักหน่อยจะมาหรือเปล่า มามามา นู่นมาแล้ว จรวดทางเรียบ โคกมาแล้ว โคก เร็ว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  เร็ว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  มากินน้ำเร็ว ดู หลังจากนางวิ่งมา ด้วยความเร็วสูง นางก็เจอน้ำก็ โอ้โหขอบอก เห็นไหม ซัดเอาซัดเอา นางก็มานู่นนะเห็นปะ คลองน้ำนั่นน่ะอย่าไปเด้อ อาจจะไปไหนต่อ เร็ว เร็ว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  โอ้ลูกสาวค่อยเละวันนี้อาบน้ำอีกแล้ว พูดน่ะ ดูนาง กี้ เป็นยังไงบ้านเรา พี่โค้กเป็นยังไง กินน้ำต่อไปไปเดี๋ยว หิวน้ำอย่างแรงเลยเนี่ย กินมาแล้ว โอ้ย พี่โค้กก็กินน้ำแข็ง ไปไป กินน้ำแข็งด้วยกันไป พี่น้องเจ้าเนี่ย เดี๋ยว <coughs> รอพี่ชายคนโตเจ้ามาก่อน เหนื่อยแล้วสิ ไปหยอกกันมาน่ะ เนี่ย เมื่อกี้ยังหยอกกันอยู่ ตอนนี้ไม่หยอกกันแล้ว เหนื่อยแล้ว ลิ้นเป็นศอกแล้วนะ เห็นไหม นู่นบรรยากาศยามแลง ลิ้นห้อยอีกแล้ว พี่โค้กค่อย พุ้นน่ะ เสียงเคี้ยวน้ำแข็งพุ้นน่ะ กรอบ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 อยู่ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อ โค้กปิดคลิปหน่อยแล้ว ไปแล้วจ้า